สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกท่านนะครับมาพบกับสูตรหวยนาทีทองนะครับสูตรนี้นะครับ คิดมาแล้วได้เลขชุดเดียวทุกงวดเลยนะครับกลับไปกลับมาก็จะเป็นเลข2ชุดนั่นเองนะครับ เป็นประจำทุกงวดนะครับเรามีสูตรดีสูตรเด็ดมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ฝึกคิดคำนวณตัวเลขกันนะครับเพื่อนำไปพิจารณาในการเลือกซื้อหวยรัฐบาลนั่นเองนะครับ สูตรตัวนี้คิดได้ชุดเดียวนะครับแต่ถ้ากลับไปกลับมาก็จะได้2ชุดแบบนี้นะครับอย่างเช่นงวดนี้คิดได้2002ก็ออกไปที่20นั่นเองนะครับงวดนี้จะเป็น0660ออกไปที่06นะครับ งวดนี้จะเป็น1991นะครับงวดนี้จะเป็น2662นะครับงวดที่ผ่านมานะครับจะเป็นหวยชุดเดียวคือ05และ50กลับตัวนั่นเองตัวที่ถูกคือตัว50นั่นเอง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการฟันธงตัวเลขหวยชุดเดียวคิดกันยังไงนะครับตามสโลแกนของช่องเราเลขทุกตัวต้องมีที่ไปที่มานะครับ ทุกคนสามารถคิดและทำเองได้นะครับและช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้นห้ามนำเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูการคิดการคำนวณนะครับนี่เป็นเลขสรุปฟันธงให้นะครับเป็นโครงสร้างตัวเลขทั้งหมด9ชุดกลับตัวไปมาก็จะเป็น18ชุดนั่นเองนะครับวันที่16 สิงหาคมนะครับแต่เลขในกลุ่มนี้เวลาเราตัดออกมาแล้วจะเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นหรือว่าชุดเดียวนะครับกลับตัวก็จะเป็น2ชุดนั่นเองเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าทำกันยังไงนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยนะครับวิธีการบวกเลข สอบถามได้นะครับแอดไลน์เข้ามา 0886274141 นั่นเองนะครับสงสัยจุดไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ หรือถ้าอยากจะพูดคุยกันก็โทรมาได้เช่นกันนะครับ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับเราสามารถโทรมาคุยกันได้นะครับผม เรามาดูวิธีการคิดกันนะครับ ก่อนที่จะมาดูงวดหน้านะครับผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อนทุกคนจะได้รู้จุดรู้ตำแหน่งในการคิดและรู้ว่าบวกกันยังไงนะครับ อย่างเช่น1กรกฎาคมนะครับเลขที่ออกงวดนั้นคือ91นะครับเราจะไปซื้อหวยรัฐบาลงวดวันที่16กรกฎาคมนะครับจดตัวเลขรางวัลที่1 2ตัวล่างเลขหน้า1 2เรียงให้ถูกต้อง1ไว้2 2ไว้1ก็ไม่ได้นะครับต้องเรียงให้ถูกต้อง ตามกองสลากเข้าตักเข้าตัวนั่นเอง นะครับ ไปดูที่หลัก10ก่อนนะครับตำแหน่งที่เราใช้ในการบวกกันนะครับเราไปดูที่หลักหน่วย2ตัวล่างนะครับ หลัก10หลักหน่วยครั้งที่2เลขหน้าและหลักหน่วยครั้งที่1เลขท้ายนั่นเองนะครับมีอยู่4จุดนะครับอาจจะยากหน่อยนะครับแต่ถ้าเราจำตำแหน่งได้บวกเลขให้ถูกก็ทำได้ทุกคน นะครับผม ไปดูที่หลักหน่วยบ้างให้วงไปที่ หลักแสนรางวัลที่ 1 หลักร้อยรางวัลที่ 1 หลักหน่วยครั้งที่ 1 เลขหน้าและหลักหน่วยที่ 2 เลขท้ายนั่นเอง นะครับจำจุดไว้ให้ดีนะครับเวลาไปคิดไปบวกเองนะครับนี่คือจุดที่เราต้องใช้ในการบวกทุกงวดนั่นเอง นะครับ1 6 9 8นำมาบวกกันนะครับ1บวก6บวก9บวก8นะครับและก็จะมีเลขคงที่ต้องบวกทุกครั้งนะครับตำแหน่งวงเล็บนะครับเป็นเลขคงที่ต้องบวกทุกครั้งนะครับถ้าจุดไหนที่เป็นวงเล็บนะครับต้องบวกตัวนั้นทุกครั้งเลยนะครับ9201นะครับ9บวก2บวก0และบวก1นะครับ ฝั่งนี้วงเล็บบวกทุกครั้งจะเป็นเลข3นะครับแบบนี้ นะครับเราก็มาบวกเลขกันนะครับ1บวก6ได้7นะครับ7บวก9 7บวก9 16นะครับไม่มีตัวทดเอาเลข6นะครับ6บวก8 14 4บวก6ได้10คือ0นะครับเราก็ตั้ง0นะครับ0เป็น1 1เป็น2มีแค่3ตัวแบบนี้ นี่คือหลัก10นะครับ9บวก2 11คือ1 1บวก0ก็ได้1นะครับ1บวก1ได้2 2บวก3นะครับ2บวก3ได้5ก็เป็น5 6แล้วก็7มีแค่3ตัวแบบนี้ ถ้าเราจับคู่กันนะครับจะได้ทั้งหมด9ชุดนั่นเอง และกลับไปกลับมาก็จะเป็นเลข18ตัว18คู่นั่นเองนะครับ9ชุดต้องกลับตัวด้วยนะครับ ทีนี้เราจะเลือกมาแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะครับเราจะตัดตัวเลขยังไงนะครับ ผมจะวงเป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับ ฝั่งหลัก10ให้วงไปที่หลักแสน หลักหมื่นนะครับ ฝั่งหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลัก10ครั้งที่1หลักร้อยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเองนะครับ9กับ4มาตั้งบวก9บวก4ฝั่งนี้1บวก2นะครับ1บวก2นะครับ แต่ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ฝั่งหลัก10อีกตัวหนึ่งจะเป็นเลข3นะครับส่วนฝั่งหลักหน่วยอีกตัวหนึ่งจะเป็นเลข0นั่นเองนะครับเราก็รวมแต้มกันนะครับ9บวก4 13 3บวก3ได้6ฝั่งสูตรที่2ฝั่งนี้ให้เพิ่มครั้งละ3แต้มนะครับแบบนี้ นะครับฝั่งนี้จะเพิ่มครั้งละ1แต้มนะครับฝั่งนี้จะเพิ่มครั้งละ3แต้ม1บวก2บวก0ได้3นะครับ3เพิ่ม3ได้6เพิ่ม3ได้9นะครับฝั่งนี้จะเป็นบวกครั้งละ3แต้ม วิธีการฟันธงตัวเลขง่ายๆนะครับฝั่งนี้ เลือกตัวที่ซ้ำกันหรือว่าชนกันจะมีแค่ตัวเดียวแบบนี้ เลือกตัวที่ชนกันและซ้ำกันนะครับจะมีแค่ตัวเดียวแบบนี้ เห็นไหมครับเลขที่เราจะไปซื้อหวยรัฐบาลก็จะเป็นเลขชุดเดียวคือ26นะครับกันพลาดเป็น62แค่นั้นเอง นะครับวันที่1กรกฎาคมคำนวณออก16กรกฎาคม เห็นไหมครับ2 6แบบนี้ ออกตรงๆ2ชุดเท่านั้นเองกลับไปกลับมานะครับก็คือเลขชุดเดียวนะครับแต่ต้องกลับตัวนั่นเองนะครับ งวดถัดไปนะครับเราจะคำนวณอีกนะครับเราก็ไปจดข้อมูลที่ออกนะครับแล้วก็วงไปที่เดิมนะครับหลัก10ก็วงหลักหน่วย2ตัวล่าง หลัก10หลักหน่วยครั้งที่2เลขหน้าและหลักหน่วยครั้งที่1เลขท้ายนั่นเอง นะครับ4จุดนะครับ หลักหน่วยก็เช่นกันนะครับวงหลักแสนนะครับวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่1นะครับ หลักหน่วยครั้งที่1เลขหน้าและหลักหน่วยที่2เลขท้ายนั่นเอง นะครับ1 2 3 4 จุดนะครับ4จุดหลักละ4จุดนะครับ6 7 1 4นะครับเอามาตั้งบวก6บวก7บวก1บวก4แล้วอย่าลืมนะครับวงเล็บตัวนี้เป็นเลขคงที่ต้องบวกทุกครั้งนะครับหลัก10จะเป็นเลข6 2 3 5 6นะครับ2บวก3บวก5บวก6นะครับวงเล็บฝั่งนี้นะครับจะเป็นบวก3นั่นเองทุกครั้งเลยนะครับ บวกเลขให้ถูกต้องนะครับ6บวก7 13นะครับคิดไว้ในใจนะครับ3บวก1ได้4 4บวก4ได้8 8บวก6 8บวก6ก็เป็น14นั่นเอง4 5 แล้วก็6นี่คือหลัก10จะมีแค่3ตัวนะครับ2บวก3ได้5 5บวก5ได้10คือ0 0บวก6ได้6 6บวก3ได้9 9เป็น0 0เป็น1จับคู่กันก็จะเป็น9ตัว9คู่นั่นเองกลับตัวก็จะเป็นเลข18คู่ ต้องกลับตัวด้วยนะครับกันไว้นะครับ ทีนี้เราจะตัดตัวเลขนะครับเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นเราต้องหาสูตรมาชนกันนะครับ เป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับหลักแสนหลักหมื่นนะครับ2บวก4นะครับเป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับหลัก10นะครับครั้งที่1เลข ท้ายกับหลักร้อยครั้งที่2นั่นเองนะครับ8บวก3นะครับ แต่จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวแปรสำคัญรวมแต้มเข้าไปนะครับหลัก10จะเป็นเลข9หลักหน่วยจะเป็นเลข6นั่นเองนะครับ รวมแต้มกันนะครับ2 4เป็น6 6บวก9 15อย่าลืมนะครับสูตรฝั่งนี้เพิ่มครั้งละ3แต้มนั่นเอง8 3 11คือ1 1บวก6ได้7เพิ่มครั้งละ3แต้มได้0แล้วก็ได้3นั่นเองนะครับทีนี้เรามาเลือกตัวเลขที่ซ้ำกันหรือว่าชนกัน จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับฟันธงไปที่หลัก10จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับฟันธงไปที่หลักหน่วยนั่นเองนะครับเลขที่เราจะไปซื้อหวยรัฐบาลก็คือเลข 50 กับ 05 นั่นเองนะครับต้องกลับตัวกันไว้ด้วยนะครับ16 กรกฎาคมออกวันที่ 1 สิงหาคมนะครับเลขที่ออกคือ 50 นั่นเองนะครับแบบนี้เราฟันธงเลขถูกต้องนะครับสูตรถูกทั้ง2สูตรนั่นเอง 50 แบบนี้ นะครับทีนี้ทุกงวดนะครับเวลาคำนวณเสร็จแล้วตัวเลขจะเหลือแค่ชุดเดียวนะครับกลับไปกลับมาเป็น2ชุดนะครับ เราต้องรู้จุดนี้อีกตัวหนึ่งนะครับนี่คือตัวสำคัญนั่นเองนะครับมีที่ไปที่มานะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับต้องรู้จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับมีที่ไปที่มาเช่นกันนะครับ ใครสนใจอยากได้สูตรไปนั่งคิดคำนวณด้วยตนเองนะครับสูตรที่ผมส่งไปให้นะครับ จะมีบอกนะครับว่าตัวนี้เอามาจากตรงไหนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับเพราะว่าที่มาทำให้ดูตรงนี้ไม่ได้มาชักชวนหรือไม่ได้นำให้ใครไปเล่นนะครับใครอยากได้สูตรไปคิดเอง แอดไลน์มาหาผมได้ปรึกษานะครับ 0886274141 เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นั่นเองนะครับ หรือจะโทรมาก็ได้เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับผม ใครชอบเลขชุดเดียวนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสูตร3ตัวก็เช่นกันชุดเดียวเหมือนกันนะครับกลับไปกลับมาก็เป็น2ชุดนะครับเลข2ตัวนั่นเอง นะครับทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูว่าในแต่ละหลักจะมีตัวไหนบ้างที่เราเลือกออกมานะครับฝั่งหลัก10ก็วงไปที่เดิมนะครับหลัก10 2ตัวล่างหลักหน่วย2ตัวล่าง หลัก10หลักหน่วยครั้งที่2นะครับเลขหน้าและก็หลักหน่วยครั้งที่1เลขท้ายนั่นเองนะครับ ไปดูที่หลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักแสนรางวัลที่1นะครับหลักร้อยรางวัลที่1นะครับหลักหน่วยที่1กับหลักหน่วยที่2เลขท้ายนั่นเองนะครับ เราไปดูที่หลัก10ก่อน0 4 2 1นะครับ0บวก4บวก2และบวก1แล้วก็วงเล็บอย่าลืมนะครับเป็นเลขคงที่นะครับ เป็นเลข6นั่นเอง นะครับ8 8 5 2นะครับ8บวก8บวก5บวก2นะครับวงเล็บฝั่งหลักหน่วยจะเป็นเลข3นั่นเอง นะครับอย่าลืมนะครับตัววงเล็บจะเป็นเลขคงที่ต้องบวกทุกครั้งนะครับ0 4 2เป็น6 6เป็น7 7 6ได้13นะครับ3 4 5นั่นเองนี่คือหลัก10วันที่16สิงหาคมนะครับ8 8 16 6บวก51คือ1 1บวก2ได้3 3บวก3ได้6 6เป็น7 7เป็น8นี่คือหลักหน่วยนั่นเอง นะครับถ้าเราจับคู่กันจะได้9ชุดนะครับตามที่ผมจับคู่ให้ดูนั่นเองนะครับ 3 4 5 จะเป็นหลัก 10 6 7 8 จะเป็นหลักหน่วยนะครับอันนี้ผมกลับตัวเสร็จสับให้เรียบร้อยนะครับเลข 9 ชุดก็จะเป็น 18 ชุดนั่นเองมีปากกากระดาษก็จดเอาไว้ดูได้นี่คือเลขวันที่ 16 สิงหาคมงวดที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เลขชุดเดียวนะครับที่เราเลือกออกมานะครับ ใครที่ได้สูตรไปแล้วนะครับก็จะรู้ว่า ตัวที่ 3 เป็นเลขตัวไหนนั่นเองนะครับหลักแสนหลักหมื่นตรงนี้8บวก1นะครับ แล้วก็หลัก10ครั้งที่ 1 เลขท้ายหลักร้อยครั้งที่2นะครับบวกกัน9บวก5และบวกตัวไหนนั่นเองนะครับสูตรที่ผมส่งไปให้ จะมีบอกนะครับบวกได้เท่าไหร่เพิ่มไป3แต้ม เลข3ตัวนี้จะมีตัวเดียวเท่านั้น ที่ชนกันนะครับฟังหลักหน่วยก็เช่นกัน ชนกันตัวที่ชนกันนะครับเวลาจับคู่กันแล้ว ให้กลับตัวด้วยนะครับจะได้2ชุด นะครับให้กลับตัวด้วยนะครับ จะเล่นชุดเดียวอย่าเสี่ยงนะครับต้องกลับตัวเป็น2ชุดด้วยนะครับเป็นชุด2ตัวนั่นเอง นะครับ สนใจอยากได้สูตรไปนั่งคิดเองนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสูตรที่ส่งไปจะมีรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับบอกทุกจุดทุกตำแหน่งนั่นเองนะครับ0886274141 เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นั่นเอง นะครับผม หรือจะโทรมาก็ได้เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับใน18ชุดตัวนี้เราจะดึงมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นชุดเดียวเท่านั้นนะครับกลับตัวก็จะเป็น2ชุดนั่นเองนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับวันที่16สิงหาคมนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเรานะครับ ท้ายสุดแล้วก็สุดท้ายต้องกล่าวคำว่าโชคดีนะครับไม่เจ็บแล้วก็ไม่จนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ